สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่วัดสนามชัยนะคะตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเลขหางประทัดไอ้ไข่ก็เข้า 9779 นะคะวันนี้แอดก็ได้มาตามเลขหางประทัด ให้ FC หลายๆท่านที่ขอมานะคะ ก็สำหรับเลขหางประทัดไอ้ไข่วัดสนามชัยนะคะคุณผู้ชมก็ให้โชคมาแล้ว9งวดนะคะแต่ไม่ติดกันนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่เคยชมคลิปก็จะทราบดีนะคะ ก็สำหรับเลขหางประทัดก็มีตามนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ก็ต่อมานะคะก็จะเอาธูปตัวเลขมาจุดนะคะแล้วก็มารอลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ได้เอาธูปไว้ตรงเท้าของไอ้ไข่นะคะเดี๋ยวแอดก็จะนำธูปมาจุดนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน
หมายเลขตัวแรกก็ได้มาแล้วนะคะ
วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน
คือหมายเลข4นะคะ
เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา
หมายเลขตัวที่ 2 ก็ได้มาแล้วนะคะคือหมายเลข 7นะคะ
ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปั นโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา
หมายเลขตัวที่3ก็ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลข7นะคะ ก็หรือจะเป็นหมายเลข1ก็ได้นะคะก็ต่อมานะคะก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ